มาตอบคอมเมนต์พี่ท่านนี้นะฮะพี่ก็บอกว่าให้ผมช่วยทำคลิปเตือนพี่น้องชาวพุทธวจนะหน่อยนะฮะว่า ตอนนี้พยูนกำลังโจมตีทำคลิปไม่ดีต่อพระอาจารย์เรานะครับน่าจะหมายถึงพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลประธานคณะสงฆ์วัดนาป่าพงนะครับ ผมก็ไม่รู้จะเตือนอะไรนะฮะเพราะว่าผมค่อนข้างมั่นใจว่าคนที่ศึกษาพุทธวจนะเนี่ยค่อนข้างที่จะมีสติ นะครับแล้วก็รู้ว่าอะไรคือเหตุอะไรคือผล อะไรคือสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะฮะ ผมว่าหลายๆคนคงไม่เลือกเสพครบ ไอ ช่องเนี้ยนะฮะเพราะว่า อย่างชื่อช่องมันก็บอกอยู่แล้วว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะพี่เขาน่าจะหมายถึงช่องพระยูนนิวส์ ใช่ไหมฮะพระยูนคืออะไรฮะสัตว์เดรัจฉานนะครับนิวส์ก็คือข่าวข่าวของสัตว์เดรัจฉาน เดรัจฉานเนี่ยมันเป็นภพภูมิที่ไม่สามารถที่จะเข้าใจอรรถเข้าใจธรรมได้ไม่สามารถที่จะบรรลุธรรม ได้นะครับดังนั้นเนี่ย การพูดถึงช่องนี้มันก็เหมือนพูดถึงหมาพูดถึงแมวนะฮะเพราะเป็นภพภูมิเดียวกันนั่นคือภพภูมิของสัตว์เดรัจฉานนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำ ก็ ความเป็นเดรัจฉานน่ะมันน่าจะทำในสิ่งที่เป็นอกุศลกรรมมากกว่ากุศลกรรมถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยก็ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไร นะครับ แต่ในเมื่อพี่เขาให้ผมพูดนะครับผมก็เลยลองเปิดเข้าไปดูแบบ เลื่อนดูผ่านๆว่าเขาชอบทำข่าวแนวไหนสุดท้ายแล้ว เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ เขาจะโจมตีคนหลักๆอยู่แค่สองคนหนึ่งพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโล สองคืออาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะครับ พูดง่ายๆก็คือคนไหนที่ดัง อ่าแล้วก็ใช้พุทธวจนะเป็นหลักในการ บอกสอนคนอื่นแล้วก็หลักในการดำเนินชีวิตอย่างเข้มแข็ง แล้วก็มีคนที่ติดตามมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะเนี่ย จะถูกช่องนี้นำไปโจมตีนั่นเองนะครับดูอย่างรูปโปรไฟล์ของช่องนะฮะก็ไม่ได้เปิดเผยว่าเป็นใครนะฮะทำคนเดียวทำเป็นคู่หรือทำเป็นหมู่คณะนะฮะ หรือก็ดูโปรไฟล์ก็เป็นรูปอะไรก็ไม่รู้ที่ก็ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรต่อสังคมแล้วก็ไม่ได้สื่อบอกถึงตัวตนเลยว่า เอ้ยช่องนี้เนี่ย จุดประสงค์ในการทำช่องเนี่ยคืออะไร นะฮะ แต่ถ้าให้ผมตีความหมายแบบ บ้านๆจากที่เลื่อนดูผ่านๆก็ ทำทุกอย่างนะฮะเพื่อโจมตีคำว่าพุทธวจนะ และคนที่ศึกษาพุทธวจนะ ที่มีชื่อเสียงและโด่งดังนะครับ พุทธวจนะเนี่ยคือสิ่งที่ประเสริฐที่สุดในชีวิตนี้นะฮะ เจ้าสำนักพุทธวจนะไม่ใช่พระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโล นะครับแต่ว่าเป็น พระพุทธเจ้านะครับเพราะว่า พุทธะแปลว่าพระพุทธเจ้าวจนะวจนีวจนังแปลว่าคำพูดหรือคำสอน ดังนั้นพุทธวจนะคือคำสอนหรือคำพูดของพระพุทธเจ้า คนที่จะเป็นเจ้าสำนักนี้ได้ก็คือพระพุทธเจ้าเท่านั้นไม่ใช่พระอาจารย์คึกฤทธิ์ ท่านมีหน้าที่แค่ จำมาประพฤติปฏิบัติแล้วก็เอามาถ่ายทอดต่อตามที่จำมานะครับท่านไม่สามารถที่จะ ตั้งคำสอนของตัวเองได้ถ้าท่านบอกว่าท่านยังอยู่ในศาสนาพุทธนะฮะ เพราะว่าการที่จะเป็นสงฆ์สาวกอยู่ในศาสนาพุทธก็ต้องทำตัวให้เหมือนกับพระอาจารย์นั่นคือจำบอกต่อ ไม่ใช่จำและเอามาปรุงแต่งและนำสิ่งที่ปรุงแต่งได้เนี่ยไปบอกต่อไม่ใช่นะครับ ส่วนเหตุผลที่เขาไม่ชอบพุทธวจนะนะฮะหรือไม่ชอบพระอาจารย์คึกฤทธิ์หรือไม่ชอบอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเนี่ย ก็ไม่รู้ด้วยสาเหตุอะไรนะฮะแต่ว่า คนเราเนี่ยถ้าเราไม่ไม่สามารถที่จะ ชอบคนที่ดีได้ก็คือ ยังไงอ่ะไม่ชอบคนดีคุณต้องเป็นคนแบบไหนต้องเป็นคนดีถึงจะไม่ชอบคนดีมันก็ไม่ใช่นะเพราะสัตว์คบค้าสมาคมกันโดยธาตุตามที่พุทธเจ้าท่านบอก ดังนั้นเนี่ย คนพวกนี้ มีแต่คนไม่ดีอ่ะถึงจะไม่ชอบคนดีถูกไหม ดังนั้นผมก็ไม่รู้ว่าพยูนนิวส์ไอคนที่ทำเนี่ยเป็นคนดีหรือเปล่านะ ถ้าแต่ถ้าเอาตรรกะพระพุทธเจ้าผมว่าพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยเป็นคนที่ดีมากคนหนึ่งอาจารย์เบียร์เองถึงแม้แกจะ พูดกูพูดมึงนะฮะแต่โดยเนื้อหาของการพูดกูพูดมึงเนี่ย เป็นไปเพื่อการสอนเพื่อให้เราเนี่ยรับรู้ผมไม่ใช่ เอฟ ซี ของอาจารย์เบียร์นะ แต่เราเนี่ยต้องวางใจเป็นกลางและพูดไปตามสิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เรารับรู้รับทราบนะครับ อย่าง หลายๆวันมาเนี้ยเท่าที่ผมเลื่อนผ่านดูแวบๆนะฮะสิ่งที่เขาโจมตีพระอาจารย์หลักๆอ่ะก็คือโจมตีว่ามีอุปทายิกาก็คือ คนที่เป็นคนดูแลพระที่เป็นผู้ชายเนี่ยจะเรียกว่าอุปถากใช่ไหมถ้าเป็นผู้หญิงจะเรียกว่าอุปทายิกานะครับ ก็อุปทายิกาท่านหนึ่งถ้าผมจำชื่อไม่ผิดน่าจะชื่อว่าคุณตานะครับก็คือคนดูแลนะครับ ท่านเขาก็มาโจมตีว่าเฮ้ยมีอะไรกันหรือเปล่าทำไมดูใกล้ชิดสนิทสนม ก็เป็นคนดูแลมันจะไม่สนิทได้ไงมันอยู่กันทุกเห็นหน้ากันทุกวัน ถูกไหมก็เป็นคนดูแลมันก็ต้องใกล้ชิดกว่าคนปกติ จะถามว่าเอ้ยพระอาจารย์ทำไมดูยิ้มหวานจังแกก็ยิ้มหวานกับทุกคนแหละเพราะว่าอะไร พระอาจารย์ท่านเป็นคนมีเมตตาผมไปวัดมาสามสี่ครั้งแกเห็นหน้าผมแกก็ยิ้มให้ผมทุกครั้ง ไม่ต่างอะไรกับแววตาที่มองพี่ตาเลย นะพอผมพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็หาว่าพระอาจารย์เป็นตุ๊ดอีกนะฮะบางที คนมันจะโจมตีอ่ะมันก็สเปซสปะไปเรื่อยนะฮะ แต่ว่าทุกการกระทำไม่ว่าจะทางกายทางวาจาทางใจไม่ว่าจะทำกับพระอาจารย์ หรือจะทำกับใครนะฮะ กรรมมันมีผลของมันเสมอนะไม่มีใครหลีกได้นะไม่ว่าจะรวยหรือจนจะสูงจะต่ำจะดำจะขาว จะหล่อจะสวยหรือว่าจะหน้าตาไม่หล่อไม่สวยก็ตาม แต่คนที่เป็นคนที่แบบไม่ดีจริงๆอ่ะ เขาไม่เคยแตะเลยนะ พระที่ดูดวงดูฤกษ์สะเดาะเคราะห์ต่อชะตา คนที่ทำขัดแย้งกับพระพุทธศาสนาแต่ ใช้คำว่าอยู่ในพุทธศาสนาบอกตัวเองเป็นสาวกเนี่ยเยอะแยะมากมาย ช่อง สัตว์เดรัจฉานเนี่ยไม่เคยไปยุ่งเลยนะฮะ ผมขอเรียกว่าช่องสัตว์เดรัจฉานนะเพราะว่าพยูนเป็นสัตว์เดรัจฉานพยูนไม่ใช่มนุษย์ถูกไหมแล้วก็ไม่ใช่เปรตไม่ใช่นรก แล้วก็ไม่ใช่เทวดาแต่พระยูนคือสัตว์เดรัจฉานนั้นผมขอเรียกว่าช่องสัตว์เดรัจฉานไปเลยเนาะ เพื่อความเข้าใจตรงกัน ข่าวเห็นไหมวัดไร่ขิงนะฮะอดีต เจ้าวาดวัดไร่ขิงเอง หรือไม่ก็ข่าวกับคุณก๊อฟที่มีกับพระหลายๆรูปไม่เคยลงทั้งที่ความผิดเป็นประจักษ์มีทั้งคลิปมีทั้งรูปภาพ มีทั้งพยานบุคคล พยานหลักฐานทางช่องทางการเงิน มีทุกอย่าง ช่องสัตว์เดรัจฉานเนี่ยไม่โจมตีนะครับแต่ว่า พระอาจารย์เนี่ยก็แค่มีอุปถายิกาเป็นผู้หญิง ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดอะไรถูกไหมพระพุทธเจ้าก็เลยบัญญัติครับว่าอุปถายิกานี่ไง ก็ดูแลก็ต้องอยู่ใกล้ชิด และรูปที่เขาถ่ายมาลงเป็นรูปที่อยู่ในที่สาธารณะ มีพระรูปอื่นอยู่ด้วยรวมไปถึงบางรูปโอ้อยู่กันเต็มเลยมีฆราวาสญาติโยม แล้ว เอาผิดเหรอเนี่ย คือผมว่าการที่จะกล่าว ว่าใครเนี่ยมัน หลักๆมันจะว่าได้สองมุมก็คือมุมทางโลกก็คือผิดตามกฎหมายถ้าผิดตามกฎหมายคุณก็ว่าไปเลยว่ามาตราไหนหลักฐานคืออะไรแล้วคุณเอาไปแจ้งตำรวจ เหมือนอย่างที่ผู้วิเศษหลายๆคนโดนเนี่ยเพราะเขามีหลักฐานมีพยานเขาเลยไปแจ้งตำรวจแต่เนี่ยเอามาเต้าข่าวยุยงส่งเสริมให้คนเข้าใจผิดทำให้มีการแตกแยกกัน โดยไม่มีที่อ้างอิงเป็นแค่รูปที่ รูปปกติอะ แต่ว่าสามารถจินตนาการไปในทางอกุศลได้ดังนั้นเนี่ยคนแบบเนี้ย ถ้าเป็นคนนะไม่น่าคบเลยนะฮะเพราะว่าเราไม่รู้เขาคิดอะไรกับเราบ้างเพราะว่าเขาคิดดีกับคนดียังไม่เป็นเลย นะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นคนไม่ดีจริงๆเขาคงไม่คบอย่างนั้นแหละไม่ใช่ ดังนั้นถ้าเราคบกับเขาได้เราก็ต้องไม่ใช่คนดีเพราะคนดีเขาไม่ชอบนะครับแน่จริงอ่ะนะฮะไอ ช่องสัตว์เดรัจฉานเนี่ยจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานนะไปแจ้งความดำเนินคดีกับพระอาจารย์ถ้าผิดทางกฎหมายแต่ผิดอีกทางหนึ่งคือผิดทางธรรมในกรณีอยู่ เป็นสงฆ์เป็นสาวกของพุทธเจ้าก็ต้องกล่าวโจทย์ไปตามธรรมวินัยว่าพระอาจารย์ผิด ตามธรรมวินัยในศีลสิกขาบท ข้อไหนอย่างไร นะฮะ แล้วก็ถ้ามีหลักฐานมีพยาน เอาไปแจ้งอะไรเดีย เจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะภาคหรือ มหาเถรสมาคมหรือว่าสำนักงานพุทธศาสนาประจำจังหวัด ก็ได้ถูกไหม ทำไหมไม่ทำ ก็ได้แค่เอาข่าวมาแปะลง เพื่อเผื่อมีคนที่หลงเข้ามา ไม่มีสติไม่ยั้งคิด แล้วก็เชื่อไปเลย นะฮะ มันก็ มันก็แล้วแต่นะฮะว่าคนเราเนี่ยอยากจะใช้สติ หรือไม่ใช้สติอยากจะกินหญ้าหรืออยากจะกินข้าวก็แล้วแต่นะครับดังนั้นเนี่ยการเสพอะไรมันก็ต้องไตร่ตรองกันนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมจะอ่านอกุศลกรรมบทสิบนะฮะ อ่าพี่ๆน่าจะรู้จัก หมวดธรรมเรื่องอกุศลกรรมบทสิบ ดีนะฮะ อ่าดูว่ามันเข้าเขากับช่องสัตว์เดรัจฉานนี้หรือไม่นะฮะ อันแรกอ่าอันหนึ่งก็คือ การพูดเพ้อเจ้อนะฮะก็คือพูดไม่ถูกการพูดไม่เป็นจริงไม่อิงอรรถไม่อิงธรรมไม่อิงวินัยไม่มี หลักฐาน ไม่มีที่สิ้นสุดไม่ประกอบด้วยประโยชน์ นะครับไม่ใช่การอันควร เนี่ยเรียกว่าการพูดเพ้อเจ้อ คุณคิดว่าสิ่งที่เขา นำเสนอแบบนี้ในช่องทางออนไลน์เนี่ยเป็นการพูดเพ้อเจ้อหรือเปล่า อีกอันนึงนะฮะเรื่องของการพูดส่อเสียดนะครับก็คือ ฟังความข้างนู้นไปบอกข้างนี้เพื่อทำลายคนหมู่นั้น นะฮะฟังอีกฝั่งหนึ่งไปบอกอีกฝั่งหนึ่งเพื่อ ทำลายคน อีกคนหนึ่งอย่างเงี้ยนะฮะยุยงให้แตกความสามัคคี นะครับชอบสร้างความแตกแยก แล้วก็รู้สึกยินดีปรีดาในการที่เห็นคนอื่นแตกแยกเนี่ยเรียกว่าการพูดส่อเสียด หรือจริงๆควรจะแปลว่าการยุยงให้คนแตกกัน นะครับเป็นอีกหนึ่งในอกุศลกรรมบทสิบ ต่อมา ก็คือเรื่องของการพูดเท็จนะฮะ สร้างข่าวเท็จก็คือการพูดเท็จนั่นเองนะฮะ พูดในสิ่งที่ไม่เป็นจริง นำสิ่งที่ไม่มีมูลความจริงมานำเสนอ บิดเบือนไปในทางที่ตัวเองอยากจะให้คนอื่นเข้าใจ ไม่ว่าแบบนั้นจะเป็นเช่นนั้นหรือไม่หรือไม่ใช่เช่นนั้นแบบนี้เรียกว่าการพูดเท็จนะครับนี่ก็เป็น อกุศลกรรมบทสิบอีกข้อหนึ่งซึ่งตรงกับการพูดเท็จในศีลข้อศีลห้าข้อที่สี่ด้วยต่อมาอกุศลกรรมบทสิบน่าจะเป็นข้อที่เก้านะครับเป็นผู้มีจิตอาฆาตชอบปองร้ายคนอื่น มีความคิดในใจเนี่ยอยากจะทำร้ายคนอื่นอยากจะทำให้คนอื่นถูกทำลายพินาศ แล้วก็เรือหายนะครับก็เนี่ย ก็เป็นอกุศลกรรมบทสิบคุณคิดว่า ช่องพยูนนิวเนี่ยคนที่ทำเนี่ย กรรมที่เขาจะได้รับอ่ะมันจะ ขนาดไหนอ่ะนะฮะแล้วดูคนที่เขาเลือกทำดิ อาจารย์เบียร์ พระอาจารย์คึกฤทธิ์ สองคนนี้ผมไม่ได้มีญาณหยั่งรู้อะไรนะ แต่ผมว่าสองคนนี้ ก็จัดว่าเป็นคนดี ระดับ top top สองคนในโลกใบนี้เลยก็ว่าได้นะในณปัจจุบัน ผมไม่ได้บอกว่าเขาดีที่สุด แต่จัดว่าเป็นหนึ่งในคนดีที่ อาจจะไม่ด้อยไปกว่าใครเลยก็ได้นะฮะ ดังนั้นในข่าวช่วงนี้นะฮะที่มีข่าว ว่าเอออยู่ใกล้ชิดกับคุณตาสนิทสนมจะมีปัญหาเหมือน คุณก๊อฟหรือเปล่านะฮะ ผมก็อยากให้ช่องสัตว์เดรัจฉานช่องข่าวสัตว์เดรัจฉานเนี่ยลองไป หาข้อมูลเจาะลึกให้มากกว่านี้หน่อยนำเสนอให้เหมือนกับ คุณหนุ่มกรรชัยหรือคุณพุทธที่แบบเอ่อไปแตกฉานในด้านรายละเอียดทั้งข้อมูลทั้งพยานและหลักฐาน ไม่ใช่มาแบบรูปลอยๆที่ ไม่สามารถจินตนาการในทางความผิดได้เลยแต่ก็เอามาเต้าข่าวเพื่อสร้างความยุยงให้คนอื่นแตกแยกได้ให้คนอื่นเข้าใจผิดได้ เพื่อจะทำลายคนอื่นอย่างเงี้ย นะฮะอันนี้มัน มันเด็กปัญญาอ่อนอ่ะคือถ้าใครเชื่อมันก็ต้องปัญญาอ่อนด้วยนะครับ ก็ คือถ้าเราไปเชื่อสัตว์เดรัจฉาน แล้วเราจะเป็นคนทำไมเราก็ต้องเป็นสัตว์เดรัจฉานเหมือนกันนะฮะ คือคนเนี่ยเขากินข้าวแล้วนะฮะแต่ถ้าเราใหญ่แบบนั้นเราก็ต้องกินหญ้า นะครับ ผมก็ ไม่รู้จะพูดอะไรถึงช่องนี้นะครับก็ <coughs> สัตว์นะเป็นผู้มีกรรมของตนนะฮะมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เป็นทายาทแห่งกรรมนะทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามย่อมเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้น นะครับไม่มีใครหนีพ้นได้นะฮะเพราะเรา ต้องเป็นไปตามกรรมเราสร้างมันเองเราก็ต้องรับผลของมัน นะครับ ผมก็ขอฝากคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะฮะใครมีอะไรเพิ่มเติมก็ลงมาได้เลยขอบคุณครับ